สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี บ่ายวันพุธนะครับผมที่ ยี่สิบสี่ นะครับมกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของเหรียญ อันนี้เป็นเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง ได้รับความนิยมมากนะครับของของเหรียญพระพันปีนะแทบแทบทุกแบบเลยเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆตั้งแต่ เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกห้าสิบพรรษาพระพันปีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตัวที่ ตัวที่พบเจอกันบ่อยที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดเนี่ยก็คือเหรียญสิบ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า เขาไม่ได้ทำออกมาแค่เหรียญสิบนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเหรียญสิบ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ห้าสิบพรรษาพระพันปีเนี่ยจะเป็นเหรียญนิกเกิลนะฮะคิโปนิกเกิลเหรียญรุ่นนี้ข้างในมันจะมีเหล็ก ผสมอยู่นะฮะดังนั้นคือถ้าคุณเอาแม่เหล็กไปจิ้มเหรียญรุ่นนี้มันจะติด น้ำหนักเหรียญประมาณสิบห้ากรัมขนาดสามสิบสองมิล ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่นะครับใหญ่กว่าพวกเหรียญหนึ่งบาท ช้างสามเสียนรอหกอะไรเงี้ยที่เป็นตัวบาทอะพวกนั้นมันจะอยู่ประมาณสามสิบมิลใช่ไหมอันนี้ใหญ่กว่าประมาณสองมิลก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่ใหญ่มากอะ ครับแล้วก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าแสน เหรียญนะครับราคาประเมินสภาพ ยู เอ็น ซี ในหนังสือคู่มือของคุณหมอชัยยศนะครับพงจารุสถิตอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาท แต่ว่าราคาซื้อขายกันจริงๆปัจจุบันมันไม่ถึงสองร้อยนะครับราคาถูกกว่านั้น นะครับถ้าถ้าไม่สวยเนี่ยอาจจะแค่หลักสิบหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นเป็นเหรียญที่ ยังพอมี การ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเหรียญที่ต่อให้มันสภาพเก่าอะไรเงี้ยก็ยังพอมีการแลกเปลี่ยนมือซื้อขายกันได้สูงกว่าหน้าเหรียญนะ ในขณะที่เหรียญสิบ วาระบางชนิดนะครับที่เป็นนิกเกิลนะ มันถ้าผ่านใช้อะไรเงี้ยมันจะไม่มีราคาเลยนะแต่แต่เหรียญรุ่นนี้ก็คือว่าถ้าผ่านใช้ก็ยังยังเป็นเหรียญที่ยังพอมีราคาซื้อขายกันในตลาดหลักสิบคือคือเอาง่ายๆว่ามันสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับนิดหน่อย ครับผม ถัดมาต่อจากเหรียญนิกเกิล มันยังมีเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินหน้าเหรียญจะเป็นหกร้อยอย่างเงี้ยในภาพจะเป็นหกร้อยไม่ใช่สิบบาทนะเมื่อกี้เป็นเหรียญสิบบาทอันนี้เป็นเหรียญหกร้อยซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนะครับอยู่ประมาณสามมิลคือใหญ่มากอะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ถ้าคุณมองปุ๊บ อ่าคุณคุณจะรู้ได้โดยอัตโนมัติว่านี่คือเหรียญเงิน เพราะว่าหน้าเหรียญมันก็เป็นหกร้อยอย่างเงี้ยหกร้อยแล้วก็ขนาดสามสิบห้าเหรียญใหญ่มาก แล้วก็น้ำหนักประมาณยี่สิบสองกรัมหรือก็คือประมาณบาทกับอีกสองสลึงนะครับจำนวนการผลิตอยู่แค่ประมาณ สามพันสามสิบห้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยมาก น้อยมาก แล้วก็ราคาประเมินในหนังสือสภาพไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน แต่เหรียญรุ่นนี้ถ้ามันไม่สวยอ่ะ มันเหรียญพวกนี้บอกไว้ก่อนว่าราคาสวิงตามสภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกรดสูงมากๆ แล้วสภาพแบบ ยู เอ็น ซี อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นเกรดระดับแบบ เอ็ม เอส แบบสูง สมมุติว่าเป็น หกเจ็ด แล้วกัน แล้ว หกเจ็ด ในตลับเกรดเงี้ยมีอยู่เหรียญเดียวเงี้ย เหรียญนั้นจะแพงโดดเลยนะ เพราะว่ามัน มันคือสวยที่สุดใน ในคอลเลกชันแล้วอะ ถ้าสมมุติมันยังไม่มีเหรียญไหนที่สวยกว่าหรือเทียบเท่าอะไรเงี้ย เหรียญนั้นมันจะโดดไปเลย เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จำนวนการผลิต สามพัน เนี่ย มันไม่ค่อยมีแลกเปลี่ยนกันเท่าไหร่ครับ มัน มันน้อยมากกับนักสะสม สามพัน กว่าคนที่ได้มีโอกาสครอบครองเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดังนั้นโอกาสขายตัดราคากันก็ค่อนข้างน้อยมากครับ เวลาเขาเก็บเขาจะเก็บเป็น เป็นเซตนะครับ เซตมันจะมีประมาณ สี่สิบสาม แบบนะครับ ถ้าเก็บครบคอลเลกชันเลยก็น่าจะประมาณเป็นล้าน <laughs> ต้อง ต้องใช้เงินหลักล้านนะครับ เพื่อเก็บให้ครบ แล้วเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นตัวที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆนะครับ ตัวหนึ่ง เพราะว่าจำนวนการผลิตแค่ สามพัน กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ แต่ในขณะที่เหรียญหกร้อยบาท ชนิดราคาอื่น เช่นเหรียญหกร้อยบาท วาระรุ่นท้ายๆของรเก้า เช่นคลองลาดหกสิบปีอะไรเงี้ย ราคาเหรียญหนึ่งยังไม่ถึงพันนะครับ ซื้อขายกันแค่ หก เจ็ด แปดร้อยอะไรเงี้ย ถ้าบางทีสภาพเน่าๆแบบมีรอยขูดๆอะไรเงี้ย โอ้โห หกร้อยบางคนยังไม่อยากจะซื้อเลย อะไรเงี้ย ดังนั้นคือถ้ามันไม่สวยคนจะไม่ค่อยซื้อนะครับ แต่ แต่ในขณะที่เหรียญพวกเนี้ย ถ้ามันไม่สวยนะ ต่อให้มันมีรอยมีอะไรเงี้ย ราคาก็ยังพอมีนะ อย่าง อย่างน้อยๆก็ต้องหลักพันนะอ๋อ ถ้า ถ้ามันไม่สวยนะ ยกเว้นแต่ถ้ามันเจาะรูมาจนแบบชำรุดแล้วแบบเห็นปุ๊บ ไอ้นี่ไม่น่าเรียกเหรียญ อะไรเงี้ย <laughs> ถ้า ถ้าอันนั้นคือ ถ้าอันนั้นคืออาจจะต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ แต่ถ้าสภาพแบบแค่มันมีรอยขูดขีดหรืออะไรเงี้ย อย่างน้อยก็ต้องหลักพันแหละเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้า ถ้าสวยๆก็ต้องเป็นยืนพื้นกันตามสภาพเกรดอะ แต่ถ้าไม่เกรดก็ต้องมาดูผิวกันดีๆอีกทีนะครับ เหรียญพวกนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีราคาตายตัวเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่สภาพแล้วการตกลงกันระหว่างคนซื้อกับคนขาย เพราะว่าเหรียญมันมีน้อย มันไม่ค่อยมีใครขายหรอก <laughs> คนที่เก็บไว้ส่วนใหญ่ก็เป็นคอยคอลเลกชันที่แบบเบอร์ต้นๆอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ไม่ค่อยปล่อยออกมา เวลาปล่อยออกมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเซตกันเลยอะไรเงี้ย ยกเว้นแต่ว่าสมมติเขาได้ตัวที่มันสวยกว่าอะไรเงี้ย เขาถึงจะเปลี่ยนมือออกมาอะไรเงี้ยครับ นี่ก็คือเป็นเหรียญที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ก็ใครมีสภาพไหนก็ถ้าจะขายก็เสนอเข้ามาได้นะ สำหรับเหรียญหกร้อย <coughs> ถัดมาเมื่อกี้เราพูดถึงเหรียญสิบบาทไปใช่ไหมครับ แน่นอนว่าถัดมามันก็ต้องมีตัวขัดเงาด้วยนะ ผมมักจะบอกเสมอว่าเหรียญในไทยอ่ะ เรามักจะมีดราม่าเรื่อง เรื่องเหรียญขัดเงาบ่อยๆ เพราะว่าคนชอบเอาเหรียญธรรมดามาเป็นเหรียญขัดเงาอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่านี่มันคือขัดเงานะอะไรเงี้ย ในขณะที่ผมเชื่อว่าคนที่เขาเก็บเหรียญขัดเงามาทั้งชีวิต หรือว่าเคยเห็นเหรียญขัดเงาผ่านตามาสักหนึ่งเหรียญน่ะ เขาจะดูออกได้โดยอัตโนมัติว่า ต่อให้มันเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะที่มันแบบสวยมากไม่มีรอยอะไรนี่ไม่ใช่ขัดเงา คือคือขัดเงากับไม่ขัดเงามันมันแยกกันออกง่ายมากนะ ถ้าถ้าคนเคยเห็นเหรียญขัดเงามาสักเหรียญหนึ่งต่อให้จะเป็นเหรียญอะไรก็ตามที่มันเป็นขัดเงาอ่ะ คุณจะแยกเหรียญขัดเงาได้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าเออขัดเงามันเป็นอย่างนี้นะครับอย่างอันนี้ น้ำหนักตัวเหรียญจะเท่ากันหมดเลยครับ แล้วเหรียญพื้นหลังอ่ะมันจะดำเป็นกระจกเลยเหรียญพวกนี้เวลา มันตัดเรื่องไฟเรื่องอะไรออกไปนะครับแบบไม่มีแสงเลยนะ ภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระพันปีเนี่ยจะเด่นขึ้นมาครับแล้วตัวเหรียญข้างหลังมันจะมืดดำไปเลยแล้วจะเห็นเป็นเหมือนออกเรืองแสงมาแค่ตัวหนังสือกับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เท่านั้นเองคือเหรียญมันจะสวยมาก อันนั้นคือเวลาคุณถ่ายมาดำๆมืดๆนะครับต่อให้มันไม่มีแสงไฟอะไรเลยก็ตามนะ เหรียญมันจะเด่นขึ้นมาเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเหรียญเรืองแสงอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆมันคล้ายๆเหรียญเรืองแสงเพราะว่าผมผมเคยทดลองในในไลฟ์ให้บ่อยๆเวลาขายเหรียญขัดเงาอะไรเงี้ยต่อให้มันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยคือมันจะมืดข้างหลังมันจะมืดไปหมดเลยครับแล้วมันจะเด่นขึ้นมาเหมือนมันเรืองแสงขึ้นมาเฉพาะตัวพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์กับพวกตัวหนังสืออะไรที่มันนูนขึ้นมาแค่นั้นเองคือคือขัดเงามันจะสวยมากครับแล้วเหรียญรุ่นนี้จำนวนการผลิตจะน้อยกว่าตัวนิกเกิลธรรมดา ประมาณ สี่แสนกว่าเหรียญเพราะว่าตัวนิกเกิลธรรมดาผลิต ห้าแสน เหรียญนะครับคือเจอบ่อยมากคนเจอกันบ่อยนะครับราคาเล่นกันแค่หลักสิบหลักร้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวขัดเงาเนี่ย จะค่อนข้างหายากละ ทั้งนี้ทั้งนั้นขัดเงาเนี่ยมันก็อยู่ที่เจ้าของเดิมว่าเก็บรักษามามากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนเก็บแล้วเก็บไม่ว่าเอามือไปจับ บางคนอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอันนั้นหรือเปล่าเอาเข็มขูดก็มีผมเคยเจอมาแล้วนะครับบางคนเอาเข็มไปขูดดูว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสีแบบเหมือนผิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คืออันนั้น เหรียญเสียไปเลยนะคือเหมือนเราเสียเหรียญที่มันอยู่มีอยู่แค่ เจ็ดพัน เนี่ย เป็นเหรียญที่แบบสมมุติว่าอนาคตเราต้องเสิร์ฟทอดต่อให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ยคือเหรียญดีๆมันจะหายไปเหรียญหนึ่งเลยอันนั้นคือเสียดายมากอย่าอย่าทำนะครับถ้าสมมุติว่าคุณมีเหรียญขัดเงาก็ต่อให้เอาออกมาจับหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำให้สวมถุงมือที่ไม่ใส่แป้งนะมันมันเป็นอะไรที่ดีอะเพราะว่าเหรียญมันยังจะต้องอยู่ใน ส่งต่อให้ลูกหลานไป ในอนาคตอีกหลายสิบหลายร้อยปีครับ <laughs> เพราะว่ามันก็ต้องมากันอย่างนั้นนะฮะ แล้วถัดมามันก็จะเป็นเหรียญหกร้อยนะครับเหรียญหกร้อยเหรียญนี้คือเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับเพราะว่า จำนวนการผลิตแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาประเมินในหนังสืออยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เหรียญรุ่นนี้ราคากลางในตลาดนี่บอกเลยว่าไม่ค่อยกล้าประเมินเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นใครเปลี่ยนมือเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็คือเขาจะตกลงซื้อขายกันแบบคนขายพอใจคนซื้อโอเคแล้วซื้อขายกันเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันก็ไม่น่าจะเกิน แปดหมื่น ครับน่าจะอาจจะอยู่แค่หลักหมื่นอะ หลักหมื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ส่วนใหญ่เหรียญพวกนี้จะอยู่ในเกรด อ่า ส่วนราคาก็ถ้าสมมุติว่าคุณมีโอกาสจะไปซื้อเหรียญพวกนี้ก็ลองถามเจ้าของครับว่าเขาพอใจจะขายเท่าไหร่ก็ลองซื้อขายกันดูนะครับ แพงมาก ถัดมาก็จะเป็นทองคำครับ ทองคำ หกพัน ราชินีเนี่ย เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นผ่านตาเท่าไหร่นะ น้อยมาก เพราะว่าผลิตออกมาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญเท่านั้นเองครับ หน้าเหรียญก็ หกพัน จะเป็นเหรียญ หกพัน เนี่ย ขนาด ยี่สิบหก มิล ขนาดเท่าๆเหรียญ สิบ บาท สองสีที่เราใช้นะ ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่เหมือนพวกเหรียญเงินนะครับ เหรียญนี้เล็กเล็กมาก ขนาดเท่ากับเหรียญ สิบ บาทที่เราใช้อ่ะ แต่น้ำหนักจะ สิบห้า กรัมนะครับ หนักกว่าเหรียญ สิบ เยอะเลย จำนวนการผลิตก็น้อยนะครับ แต่เหรียญนี้ราคาซื้อขายกันในตลาดปัจจุบันก็น่าจะหลักหมื่นนะครับ ยู เอ็น ซี ในหนังสือเขาประเมินไว้ แปดหมื่นห้าพัน ไม่เกินนี่หรอก ราคาหลักหมื่นนี่แหละ แต่เหรียญสุดท้ายอันนี้คือที่สุดของคอลเลกชันรุ่นนี้นะ นี่คือเหรียญ หกพัน ขัดเงาครับ เมื่อกี้มันเป็นทองคำเฉยๆใช่ไหมครับ แต่นี่คือทองคำขัดเงา แล้วเหรียญขัดเงาเนี่ยจำนวนการผลิตน้อยกว่าเหรียญทองคำเนี่ย เป็นพันกว่าเหรียญเลยนะ เหรียญนี้จำนวนการผลิตแค่ เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเอง ไม่ถึงร้อยเหรียญครับ แล้วอันนี้คือเป็นเหรียญที่บอกเลยว่า ถ้ามีการเปลี่ยนมือทีก็ต้องแบบ โอ้โห ต้องสุดเบอร์อะ ส่วนใหญ่เจ้าของอะไม่ค่อยซื้อขายกันหลังไมค์ ส่วนใหญ่จะ เป็นงานประมูลมากกว่านะครับ เก้าสิบเก้า เหรียญนี่คือ บรรดาเศรษฐีทั้งนั้นแน่นอนครับ ไม่งั้นก็ coin collector ในไทยอย่างเงี้ย ถึงจะมีโอกาสได้ครอบครอง เก้าสิบเก้า เหรียญ อ่า เหรียญรุ่นนี้นะ ถ้าพูดถึงเหรียญ สิบ ปี สามสาม มันผลิตออกมาเท่าไหร่นะ ร้อยเหรียญใช่ไหม อันนี้ผลิตน้อยกว่า <laughs> อันนี้คือผลิตน้อยกว่าเหรียญ สิบ ปี สามสาม นะครับ แล้วเป็นทองคำด้วย คือ ถ้าอ้างอิงจากจำนวนการผลิตนะครับ แล้วปีที่ลึกกว่าปี สิบ ปี สามสาม ไหมนะ สิบ ปี สามสาม นี่ก็ สามสิบ กว่าปีเอง อันนี้ สี่สิบ แล้วอะ ลึกกว่าจำนวนการผลิตน้อยกว่า สิบ ปี สามสาม อีกครับ เนี่ย คุณดูมันมีเหรียญที่ผลิตน้อยกว่าเหรียญ สิบ ปี สามสาม อยู่นะในประเทศไทยอ่ะ แล้วอันนี้ไม่ใช่ แล้วอันนี้ไม่ใช่เหรียญเดียวที่ผลิตมีนะ มันมีบางเหรียญก็น้อยกว่า เก้าสิบเก้า อีกนะครับ เดี๋ยวอนาคตอ่าฝากติดตามไปด้วย เดี๋ยวผมจะหามาให้ดูนะครับ สำหรับพวกเหรียญแรๆที่แบบหลายคนชอบถามว่าเหรียญไหนมันแพง เหรียญไหนมันหายากอะไรเงี้ยครับ อ่ะ วันนี้มีมาให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ เหรียญที่หายากกว่าเหรียญ สิบ ปี สองห้าสามสาม นะครับ คือเหรียญ หกพันห้าสิบ พรรษาราชินีขัดเงาเนี่ยนะครับ แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกนะว่าราคาประเมินในหนังสือ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ย มันแทบจะเอามาอ้างอิงอะไรไม่ได้ เพราะมัน ห้า ปีแล้วนะครับ แล้วเหรียญนี้ก็คือ เขาไม่ได้สนใจในหนังสือนะครับ สนใจแค่ว่า ถ้าสมมติมันมีเข้าที่ประมูลนะครับ แล้วคนอยากได้ เขาพร้อมที่จะสู้กันราคากัน มันเหมือนเหรียญสิบปีสามสามมันหายากกว่าด้วยนะแล้วโหมันสุดเบอร์มากสำหรับเหรียญนี้นะครับ
แค่ภาพก็หายาก
แค่ภาพก็หายากแล้วผมบอกเลยมา <laughs> ภาพนี้ผมเอามาจากในหนังสือนะครับ <laughs> เอาสกิน คือคือภาพเหรียญในในเว็บในอะไรนี่โอ้โหหายากมาก อันนี้ผมเอามาจากในหนังสือนะครับภาพก็หนังสือของคุณหมอชัยยศพงษ์จารุสถิตเลยครับเนี่ยข้างล่างมีแปะไว้นะฮะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านหรือว่าสำหรับใครที่ชอบหาเหรียญแบบเฮ้ยเหรียญแพงเหรียญที่สุดดูเพื่อแบบจรรโลงใจดูเพื่อแบบชอบเฉยๆอยากดูอยากอะไรเงี้ยก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามหาเหรียญแปลกๆใหม่ๆเหรียญที่แบบเฮ้ยผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะแล้วก็คนทั่วไปก็คงไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับไว้มาให้ชมอีกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ถือว่าหายากมากๆเพราะมันผลิตน้อยกว่าเหรียญสิบปีสามสามนะครับเหรียญสิบปีสามสามคนก็บอกว่าโอ้ยมันแพงมันหายากมันนู่นนี่นั่นอันนี้ผลิตน้อยกว่าตั้งเหรียญหนึ่งนะครับแถมปีเก่ากว่าตั้งเกือบสิบปีนะครับอ๋อก็โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ